สวัสดีนะคะทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะพี่กัลนมแม่ค่ะวันนี้พี่กัลจะมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะประจำเที่ยงครึ่งค่ะ กับสาระวันนี้นะคะในเรื่องของ8วิธีนะคะที่ช่วยให้ลูกมีพัฒนาการด้านสมองที่ดีค่ะนะคะสวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาทุกท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะเป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะแล้วจะทำยังไงให้สมองของลูกของคุณแม่มีการพัฒนาที่ดีเราจะเลี้ยงยังไงวันนี้ก็เลยเอา8เทคนิคมาฝากด้วยนะคะ วิธี8วิธีง่ายๆที่ช่วยพัฒนาสมองที่ดีให้กับลูกน้อยนะคะ นอกจากการที่เราจะเรื่องของกินอยู่หลับนอนลูกแล้วนะคะสิ่งที่จะช่วยให้สมองของลูกมีพัฒนาการที่ดีหรือว่ามีสมองดีมีประสบการณ์เรียนรู้ที่ดีนะคะก็ คือคุณแม่คุณพ่อนะคะให้ทำดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกค่ะให้ความรักความอบอุ่นนะคะและดูแลใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ลูกมีจิตใจมั่นคงมีความสุขรู้สึกปลอดภัยแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะข้อที่2ค่ะให้อาหารที่ดีค่ะ อาหารที่ดีคืออาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน5หมู่นะคะ และปริมาณเหมาะสมนะคะเมื่อกี้เราฟังแล้วเรื่องของความอ้วนความหวานนะคะส่งผลต่อสมองนะคะปริมาณเหมาะสมแล้วก็ดีด้วยมีคุณภาพด้วยนะคะก็จะทำให้สมองเจริญเติบโตและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะข้อที่3การสื่อสารผ่านประสาทสัมผัส ยังไงคะคุณพ่อคุณแม่ต้องคุยกับลูกด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสโอบกอดสัมผัสร้องเพลงกับลูกอ่านหนังสือให้ลูก ฟังนะคะโดยเฉพาะใน3เดือนแรกนะคะเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับเสียงและภาษา ซึ่งโดยรวมแล้วคือการกระตุ้นผ่านระบบประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะเราต้อง พูดคุยร้องเพลงอ่านนิทานนะคะข้อที่4นะคะ บรรยากาศที่ดีค่ะก็จะช่วยได้นะคะบรรยากาศในบ้านควรสงบร่มเย็นนะคะทุกคนมีความรักความเข้าใจกันไม่ได้แบบอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศที่ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ซึ่งการกระทำต่างๆของผู้ใหญ่ก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของลูกนะคะ ข้อที่5ค่ะ เด็กต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอเราก็ต้องคอยดูนะคะไม่ให้เล่นเกมก่อนนอนหรือว่าดู iPad ก่อนนอนมันก็จะทำให้น้องนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็นอนดึกด้วยเนาะอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลต่อสมองเราก็เลยต้องให้พักเราต้องดูว่าการให้พักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยเราต้องจัดกิจกรรมก่อนนอนเนี่ยให้เป็นกิจกรรมที่ชวนนอนหรือว่าผ่อนคลายนะคะงดหน้าจอนะคะ6ค่ะอากาศนะคะที่ดีให้กับลูกนะคะก็ต้องหาอากาศที่บริสุทธิ์นะคะให้กับลูกได้สูดบ้างนะคะ7ค่ะการจิบน้ำบ่อยๆเพราะอะไรนะคะก็ต้องให้ลูกกินน้ำอย่างเพียงพอสมองประกอบด้วยน้ำ 85% นะคะน้องก็ต้องการสมองก็ต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงนะคะ การให้ลูกนะคะดื่มน้ำบ่อยๆก็จะเป็นการดีต่อการให้สมอง ไม่เหี่ยวไม่ขาดน้ำนะคะการที่สมองเหี่ยวหรือขาดน้ำเนี่ยจะกลายเป็นคนคิดช้าได้นะคะข้อที่8ค่ะการดูแลสมองของลูกนะคะหัวเราะยิ้มทุกครั้งที่หัวเราะยิ้มนะคะก็จะมีสาร ความสุขนะคะสารเอนโดฟินหลั่งนะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อสมองลูกค่ะ หัวเราะยิ้มกันในครอบครัวนะคะทำให้บรรยากาศมันเป็นบรรยากาศของความสุขในครอบครัวนะคะนี่สำคัญมากนะคะ สิ่งที่พี่กัลบอกนะคะ ทั้ง 10 ข้อที่ตัวการร้ายทำลายสมองลูก และ 8 วิธีดูแลสมองลูกนะคะ จะดีจะสำเร็จลูกจะมี IQ ดีสติปัญญาดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าฉันทำทุกอย่างแล้วลูกฉันจะประสบความสำเร็จนะคะ เราต้องปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แล้วก็การรับรู้อารมณ์ของตนเองร่วมด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะสำหรับสาระความรู้ที่พี่กัลนำมาฝากค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ